ครับก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็พบกับครูเช่นเดิมนะครับกับครูกบสังวาลย์ กำเงินนะครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้ที่เราจะมาเรียนในวันนี้เช่นเดิมนะครับก็เป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย นะครับและหัวข้อที่เราจะทำการเรียนในคลิปนี้นั่นก็คือนะครับ อักษรควบกล้ำไม่แท้นะครับเป็นประเภทของทรอ่านออกเสียงเป็นสอโซ่ นะครับเดี๋ยวเป็นเช่นไรเดี๋ยวเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนที่เราจะได้เข้าเนื้อหากันนะครับ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับในคลิปนี้นะครับข้อที่หนึ่งเลยนะครับนักเรียนต้องบอกความหมายของอักษรคำควบกล้ำไม่แท้ได้ นะครับสองเขียนคำควบกล้ำไม่แท้ได้ และสามนะครับมีมารยาทในการอ่านการเขียนมีมารยาทในการเขียน นะครับซึ่งก็มีอยู่สามข้อนะครับบอกความหมายเขียนคำควบกล้ำไม่แท้แล้วก็มีมารยาทในการเขียนคำควบกล้ำไม่แท้ได้ นะครับต่อไปเดี๋ยวเราเข้าเนื้อหากันเลยนะ นะ เรามาดูว่าคำควบกล้ำไม่แท้นี่คืออะไรนะครับเขาบอกว่าคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกันนะครับและมีสระผสมเดียวกันนั่นเอง นะครับ ต่อไปเรามาดูประเภทของคำควบกล้ำนะครับคำประ ประเภทของคำควบกล้ำนะครับสามารถแบ่งได้ออกเป็นสองชนิดนะครับชนิดแรกนะครับคำควบกล้ำแท้ นะครับนะชนิดที่สองนะครับคำควบกล้ำไม่แท้นะครับก็จำง่ายๆนะครับคำควบกล้ำนะครับแบ่งได้สองประเภท นะครับประเภทที่หนึ่งก็คือแท้ประเภทที่สองก็คือไม่แท้นั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาดูคำควบกล้ำแท้กันก่อนนะครับสำหรับคำควบกล้ำแท้ก็คือคำที่ เวลาอ่านเนี่ยออกเสียงพยัญชนะต้นตัวหน้าควบกับพยัญชนะ ตัวรอเรือลอลิงและก็วอแหวนนะครับดังนั้นพยัญชนะต้นตัวที่สองนะครับมีสามตัวนั่นก็คือรอเรือลอลิงและก็วอแหวนนั่นเองนะครับสำหรับคำควบกล้ำแท้นะครับ ต่อไปเรามาดูคำควบกล้ำไม่แท้นะครับสำหรับคำควบกล้ำไม่แท้นะครับก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน นะครับผสมกับสระเดียวกันนะครับพยัญชนะต้นตัวที่สองเป็นรอเรือ นะครับนะถ้าแท้พยัญชนะต้นตัวที่สองนะจะมีสามตัวนั่นคือรอเรือลอลิงและก็วอแหวนส่วนคำควบกล้ำไม่แท้นั้นจะมีพยัญชนะต้นตัวที่สองเป็นแค่เพียงตัวเดียวนั่นคือตัวรอเรือนะครับวิธีการจำนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูนะครับ ประเภทของคลิปนี้ที่เราจะมาเรียนนะครับเราได้เกริ่นหัวข้อไปแล้วว่าเป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะครับสำหรับคำควบกล้ำไม่แท้นะครับมีวิธีการอ่านอยู่สองแบบนะครับนะจำไว้ว่าคำควบกล้ำไม่แท้มีวิธีการอ่านอยู่สองแบบนะครับแบบแรกนะครับแบบที่หนึ่งก็คือการอ่านออกเสียงทอรอนะครับทอทหารรอเรือนะครับ อ่านออกเสียงเป็นเสียงซอโซ่ นะครับอ่าทอรอเป็นซอโซ่ นะครับนะส่วนประเภทที่สองนะครับแบบที่สองก็คือการอ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวแรกนะครับอ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวแรกเช่น เช่นคำว่าอะไรเช่นคำว่าจริงใช่ไหมครับคำว่าจริงนะครับมีพยัญชนะต้นอยู่สองตัวก็คือจอจานกับรอเรือโดยที่รอเรือทำหน้าที่เป็นตัวควบจอจานนะครับแต่เวลาเราอ่านจริงเราจะไม่อ่านออกเสียงรอเรือเราจะไม่อ่านคำว่าจริงใช่ไหมครับเราอ่านว่าจริงนะครับเห็นไหมเวลาเขียนมีรอเรือแต่เวลาอ่านไม่ออกเสียงรอเรือเห็นไหมครับมันจึงเป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะครับสำหรับในวันนี้ที่เราจะมาเรียนในคลิปนี้ครูได้ย้ำหลายรอบแล้วนั่นก็คือการอ่านออกเสียงทอรอเป็นซอโซ่นะครับเป็นประเภทที่หนึ่งของคำควบกล้ำไม่แท้ นะครับเดี๋ยวจะได้เข้าเนื้อหากันจริงๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูคำควบกล้ำไม่แท้ทอรอเป็นซอโซ่ นะครับสำหรับคำควบกล้ำไม่แท้ทอรอเป็นซอโซ่นะครับ ความหมายมันก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นตัวหน้าเป็นทอทหารนะครับจำไว้ว่าตัวหน้าเป็นทอทหารนะครับส่วนพยัญชนะต้นตัวหลังนะครับเป็นรอเรือนะครับทอทหารแล้วก็รอเรือ นะครับเวลาให้อ่านออกเสียงนะครับทอรอจะเป็นเสียงซอโซ่ ใช่ไหมครับอ่าจากทอรอเป็นซอโซ่นะครับอ่าดังนั้นถ้านักเรียนสังเกตคำไหนที่มีทอทหารรอเรือ ให้สังเกตเลยว่าทอทหารรอเรือออกเป็นเสียงซอโซ่แน่นอน นะครับนะ อ่ะเรามาดูตัวอย่างนะครับนะเรามาดูตัวอย่างจากการอ่านออกเสียงคำควบกล้ำไม่แท้ประเภทที่หนึ่งคือทอรอออกเสียงเป็นซอโซ่กัน นะครับคำที่หนึ่งครูยกตัวอย่างคำว่าทราบเห็นไหมครับ ทอทหารรอเรือตัวสีแดงทั้งสองตัวเลยนะครับเห็นไหมทอรอนะครับทอรออาบอทราบนะครับเราไม่อ่านทราบนะครับอ่าเห็นไหมอ่านว่าซออาบอทราบเห็นไหมครับทอทหารพอมาเขียนเป็นรูปของคำอ่านจะออกเป็นซอโซ่นะครับเห็นไหมทอทหารรอเรือจะเป็นซอโซ่อ่านว่าทราบนะครับ ต่อไปคำนี้ครับจังหวัดภาคตะวันออกของเราใกล้สระแก้วเรานั่นคือคำว่าฉะเชิงเทรา นะครับทอรอ นะครับทอรอนะครับ อ๋อครูลบไปก่อนทอทหารรอเรือนะครับจะอ่านออกเสียงเป็นซอโซ่ด้านล่างนะครับฉะเชิงเทรานะครับต่อไปคำนี้ครับนกอินทรีนะครับอ่าซีทอทหารรอเรือสระอีนะครับจะออกเป็นซอโซ่ซออีซีจะอ่านว่านกอินทรี นะครับ อ่ามาดูคำต่อไปครับคำว่าทรุดโทรม นะครับสำหรับคำว่าทรุดโทรมนะครับก็จะเป็น ทอทหารรอเรืออ่านออกเสียงเป็นซอโซ่ซออุดอซุดซออูมอโซมอ่านว่าซุดโทม นะครับต่อไปอีกคำหนึ่งครับคำว่าทรงนะครับเป็นคำราชาศัพท์ใช้กับพระมหากษัตริย์นะครับใช้สำหรับหน้าคำกริยา คำว่าทรงนะครับทอทหารรอเรืออ่านออกเสียงเป็นซอโซ่นะครับเวลาเขียนก็เป็นซอโซ่ซออุงอทรงนะครับคุณเน้นย้ำว่าเป็นคำราชาศัพท์ นะครับทรงใช้คำหน้าคำกริยาใช้กับพระมหากษัตริย์ เช่นคำตัวอย่างเช่นคำว่าทรงดำเนินก็คือทรงเดินไปอย่างนี้นะครับเป็นต้น นะครับ อ่ะ จบลงไปสำหรับตัวอย่างนะครับต่อไปเป็นวิธีการฝึกอ่านคำควบกล้ำไม่แท้นะครับจากทรนะครับเปลี่ยนเสียงเป็นซอโซ่ นะครับทรเปลี่ยนเสียงเป็นซอโซ่เป็นแบบที่หนึ่งที่ครูได้สอนไปนะ อ่า
พอด้วยได้ไหม
ทรเป็นซอโซ่อ่าเดี๋ยวเรายกตัวอย่างนะครับเป็นบทคำประพันธ์นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาอ่านพร้อมกันนะครับรับทราบ ฉะเชิงเทรา หาดทรายเศร้าปลาอินทรี ทรัพย์สินพุทธามี สวดทรงไหนซาไมสม สุดโทมแทรกต้นไทรมัดสีให้สวงอกตรม ทอควบรอระดมปิ่นทอรอเป็นเสียงซอนะครับสำหรับบทความนี้นะครับก็จะอยู่ในความรู้ด้านหลังของใบงานนักเรียนนะครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปครูจะบอกนี่ครับเป็นใบงานที่สี่นะครับเรื่องการเขียนคำควบกล้ำไม่แท้นะครับเป็นประเภทที่หนึ่งทรนะครับทรเปลี่ยนเสียงเป็นซอโซ่นะครับนะ อ่ะเรามาดูใบงานครับคำบอกว่าคำชี้แจงให้นักเรียนเขียนคำควบกล้ำไม่แท้นะครับจากทรเปลี่ยนเสียงเป็นซอโซ่ นะครับจากบทที่เราอ่านเมื่อสักครู่นะครับเราก็เอาคำที่เป็นทรอ่านออกเสียงเป็นซอโซ่นะครับจากบทความที่ครูอ่านให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยแหละครับนะเอามาเขียนใส่นะครับให้ตัวบรรจงเป็นบรรทัดนะครับเขียนให้สวยงาม นะครับ อ่านี่ครับที่ครูอ่านให้ฟังเมื่อกี้นะครับอ่าเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังอีกรอบนะครับ รับทราบฉะเชิงเทราหาดทรายเศร้าปลาอินทรี ทรัพย์สินพุทธามีสวดทรงไหนซามไวยสม สุดโทมแทรกต้นไทรมัดซีให้ทรวงอกตรมนะครับทอควบรอระดมเปลี่ยนทอรอเป็นเสียงซอนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นประเภทของกรสุภาพนะครับกรผูก นะครับแต่ละวรรคมีหกพยางค์หกคำ นะครับทีนี้คำชี้แจงเขาบอกว่าให้นักเรียนฝึกอ่านคำควบกล้ำไม่แท้นะครับจากทอรอเปลี่ยนเป็นเสียงซอดังต่อไปนี้ นะครับที่ครูก็อ่านให้ฟังเมื่อกี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาช่วยกันหานะครับนะในบทกรไอ้บทร้อยกองข้างต้นเนี่ยครับนะว่าคำไหนเป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะครับอย่างแรกต้องบอกว่าคำควบกล้ำไม่แท้และก็เป็นคำควบกล้ำไม่แท้ประเภททรออกเสียงเป็นซอโซ่ นะครับโอ้อันนี้ง่ายนะครับถ้าถ้าบางคนอ่านไม่คล่องเราก็สามารถรู้ได้เลยใช่ไหมครับทอทหารตามด้วยรอเรือคำไหนเป็นซอโซ่ใช่ไหมครับเรามาดูวรรคแรกนะครับทอรอเป็นซอโซ่รับทราบเห็นคำว่าทราบไหมครับอ่าทอรอเป็นซอโซ่ นะครับแล้วก็คำว่าอะไรครับฉะเชิงเทรานะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับภาคตะวันออกของเรานะครับ ต่อไปหาดทรายนี่ครับทรายทอรอครับเศร้าใช่ไหมเศร้าก็เป็นอักษรควบกล้ำไม่แท้นะครับแต่เป็นประเภทที่สองก็คือมีรอเรือ แต่เราไม่อ่านเสียงเป็นรอเรือใช่ไหมครับเราไม่อ่านว่าเศร้าใช่ไหมครับเราอ่านว่าเศร้าเฉยๆใช่ไหมครับ ต่อไปทอรอไหนอีกอ่าปลาอินทรีเออนักเรียนรู้จักปลาอินทรีไหมครับเนื้อมันคล้ายๆเป็นปลาทูนะครับเนื้ออร่อยราคาแพงนะครับอันนี้ปลาอินทรี ต่อไปคำว่าทรัพย์ทรัพย์สินนะครับอ่าเอาคำว่าทรัพย์นะ ทรอะพอนะครับอ่านว่าทรัพย์เป็นซอโซ่แทนนะครับ อ่าพุทธานะครับเราไม่อ่านพุทธรานะครับเราอ่านพุทธานะครับทรเป็นซอโซ่ซออาซา นะครับต่อไปสวดทรงนะครับ อ่าซออัวดอสวดซอโองอทรงครูได้บอกความหมายไปแล้วต่อไปคำว่าซามนะครับทรเป็นซอโซ่เราไม่อ่านพรามนะครับเราอ่านคำว่าซามนะครับ ต่อไปสุดโทมนะครับทอทรอุดอสุดทรอุมโซมสุดโทมนะครับเราไม่อ่านพรุดพรมนะครับเราอ่านว่าสุดโทมทรเป็นซอโซนะครับต่อไปมัตซีนะครับทรอีซีนะครับเราไม่อ่านมัตรีนะครับ แล้วก็คำว่าซวงนะครับอ่าซวงอกนะครับซวงนะครับเนี่ยทอควบรอระดมเปลี่ยนทอรอเป็นเสียงซออ่าดังนั้นมีกี่คำครับมีคำว่าทราบหนึ่งนะครับฉะเชิงเทราสองสายสามปลายอินทรีสี่ซับห้าพุทธาหก สวดทรงอ่านี้อาจจะแยกก็ได้นะครับอ่ามีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดอ่าสวดทรงเจ็ดนะครับอ่าสวดเจ็ดทรงแปดสามเก้าสุดโทมสิบมัดซีสิบนะครับ สวง สิบเอ็ดนะครับอ่านะสวดทรงคำว่าสวดทรงนักเรียนอาจจะไว้คำเดียวก็ได้เป็นสิบคำก็ได้นะครับแต่ถ้าแยกก็จะได้เป็นสิบเอ็ดใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวครูนับให้ดูอีกทีหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดอ่ะคุณนับยังไงผิดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดอ่าสิบเอ็ดคำนะครับสวดทรงไว้รวมเป็นคำเดียวกันเลยนะครับไม่แยกนะอ่าสรุปก็ในบทคำประพันธ์ข้างต้นก็จะมีทั้งหมด สิบเอ็ดคำ พอเสร็จแล้วนักเรียนก็เอาคำดังกล่าวนี้นะครับไปเขียนในบรรทัดห้าเส้นนะครับในตามใบงานที่ครูได้มอบหมายไว้ให้ นะครับ ครับก็จบลงไปสำหรับคำควบกล้ำไม่แท้นะครับจากทรเปลี่ยนเป็นซอโซ่นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งว่าคำควบกล้ำไม่แท้ นะครับจากทร ออกอ่านออกเสียงเป็นซอโซ่นั้นคืออะไรนะครับเขาบอกว่าคำควบกล้ำไม่แท้ทรเป็นซอโซ่นะครับคือคำที่มีพยัญชนะต้นตัวหน้าเป็นทหาร นะครับพยัญชนะต้นตัวหลังเป็นรอเรือนะครับแต่เวลาให้อ่านนะครับจะให้อ่านออกเสียงจากทรเป็นเสียงซอโซ่เช่นคำว่าอะไรบ้างครับ เช่นคำว่าทราบเราไม่อ่านทราบนะครับเราอ่านว่าทราบเช่นคำว่าทรายเราอ่านทรายเราไม่อ่านทรายใช่ไหมครับคำว่าทรงเราอ่านทรงเราไม่อ่านทรงใช่ไหมครับทรเป็นซอโซ่วิธีการจำง่ายๆนะครับเดี๋ยวทบทวนให้อีกอย่างหนึ่งว่าคำควบกล้ำนี้มีกี่ประเภทครับมีสองประเภท นะครับคำควบกล้ำมีสองประเภทก็คือประเภทที่หนึ่งคำควบกล้ำแท้ นะครับต่อไปประเภทที่สองก็คือคำควบกล้ำไม่แท้นะครับที่เราเรียนจากทรเป็นซอโซ่นี้คืออยู่ในประเภทที่ไม่แท้นะครับเป็นประเภทที่หนึ่งส่วนประเภทที่สองก็คือเป็นรอเรือมีรอเรือไม่อ่านออกเสียงรอเรือเช่นคำว่าจริง ใช่ไหมครับอ่านะ สำหรับใบงานนะครับนักเรียนอย่าลืมทำใบงานกันด้วยนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามโรงเรียนบ้านหนองใหญ่นะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้ใบงานนะครับหรือไม่มีใบความรู้นักเรียนนักเรียนก็สามารถโหลดใบงานและใบความรู้นะครับประกอบการในการสอนคลิปนี้ได้ นะครับตามลิงก์ด้านล่างของคลิป YouTube นี้นะครับเดี๋ยวครูจะแขวนลิงก์ไว้ให้นักเรียนก็ไปโหลดนะครับรวมถึงความรู้เพิ่มเติมบทร้อยกรองข้างต้นที่ให้อ่านนะครับ นักเรียนก็สามารถโหลดได้นะครับ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับ ก็ก่อนจากกันไปเช่นเดิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามคอยติดตามคลิปดีๆต่อไปในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ